I shouldn't love you, but I want to.
นักเรียน ทำความเคารพ
I just can't turn away.
ค่ะสวัสดีค่ะนั่งลงเลยค่ะ ค่ะวันนี้ มากันครบไหมคะ ไม่ครบ ขาดใครคะขาดกี่คน ค่ะ ค่ะนักเรียนได้ไปความรู้ที่ครูแจกไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรคะ อาเซียน ค่ะมาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเนื้อหาต่างๆ เกี่ยวกับอาเซียนเพื่อเป็นความรู้แก่นักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า วันนี้ครูจะสอนกันเรื่องอะไรบ้างนะคะ เอาค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนก็คือกำเนิดอาเซียนนะคะ ดูตามเอกสารไปเลยนะคะ หน้าแรกค่ะ อาเซียนนะคะ หรือประชาคมอาเซียนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้นะคะ ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพนะคะ ที่วังสราญรมย์นะคะ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พศ 2510 นะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะคะ มีสมาชิก 5 ประเทศเริ่มแรกนะคะ ในการก่อตั้งก็จะมีอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทยนะคะ แล้วก็มาเลเซียนะคะ ต่อในเวลาต่อมานะคะ ก็ได้มีประเทศอีก 5 ประเทศนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกเพิ่มเติม นักเรียนดูเลยนะคะ ก็จะมีบรูไนดารุสลามนะคะ เวียดนาม ลาว พม่า และก็กัมพูชานะคะ กัมพูชานี้จะเป็นประเทศสุดท้ายนะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของอาเซียน ปัจจุบันนะคะสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศคะ
4 ประเทศ
ค่ะเก่งมากค่ะ ต่อเลยนะคะ เราก็มาดูกันว่าวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งอาเซียนเป็นมาอย่างไรนะคะ ก็คือวัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจนะคะ อันดีต่อกันระหว่างประเทศสมาชิกของอาเซียนเองนะคะ แล้วก็ธำรงไว้ซึ่งสันติภาพ เสถียรภาพ ความมั่นคงทางด้านการเมืองนะคะ สร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม และวัฒนธรรมให้ประชาชนนะคะ มีความกินดีอยู่ดี มีผลประโยชน์ร่วมกัน มีความเสมอภาค และก็ ทำให้ประเทศสมาชิกนะคะ สามารถติดต่อค้าขายกันได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูกันว่าประเทศสมาชิกของอาเซียนมีประเทศอะไรกันบ้างคะ หนึ่งมีประเทศอะไรบ้างคะ ค่ะบรูไนดารุสซาลามนะคะ สองประเทศอะไรคะ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย สาม
มาเลเซีย
ค่ะ สี่ละคะ
สิงคโปร์
ห้า
เวียดนาม
หก
กัมพูชา
เจ็ด
ลาว
แปด
ฟิลิปปินส์
เก้า
ไทย
และก็10
พม่า
ค่ะ เก่งมากค่ะ